สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pornprom wongprom นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างข้อสอบโดยใช้ Google Form กันนะคะ เมื่อเรามาเปิดที่หน้า Google Chrome แล้วนะคะ เราจะสร้างข้อสอบโดยใช้ Google Form เราก็ไปกดไปที่แอป Google นะคะ สามารถกดได้เลย เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะคะ เราจะสามารถสร้าง Google Form ใน Drive ของเราได้หรือเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นคำว่า Form นะคะ หรือมันจะกดเข้าไปที่ Google Form เลย เราก็สามารถคลิกตรงนี้เป็นการที่จะแบบรวดเร็วนะคะ เมื่อขึ้นหน้า Google Form แบบนี้นะคะ เราจะสร้างข้อสอบโดยใช้ Google Form นั้นนะคะ เราก็สามารถกดไปที่บวกหรือคำว่าเริ่มแบบฟอร์มใหม่นั่นเองค่ะ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Google Form นะคะ ที่จะสร้างข้อสอบของเรานะคะ เรามาตั้งชื่อข้อสอบหรือหัวข้อในการสอบกันนะคะ ส่วนดิฉันจะตั้งว่าแบบทดสอบวิชาภาษาไทยนะคะ โดยใช้เรื่องหลักการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ เรามาเริ่มสร้างข้อสอบคำถามแรกเลยนะคะ โดยที่คำถามแรกเราจะใส่คำว่าชื่อและนามสกุลนะคะ เพื่อให้ผู้ตอบได้ใส่ชื่อของตัวเองเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เลือกแบบตอบแบบว่าเราจะให้เขาตอบแบบไหน เราจะเลือกคำตอบสั้น เพราะเราจะให้เขาพิมพ์นะคะ เมื่อทำข้อ 1 เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะกดทำสำเนาหรือกดไปที่ปุ่มบวกที่อยู่ด้านขวาว่าเพิ่มคำถามได้ เราก็กดที่ทำสำเนานะคะ เพื่อให้มีแบบฟอร์มเหมือนกันนะคะ คำถามต่อก็คือเลขที่นะคะ ต่อไปเราจะเข้าในส่วนคำถามนะคะ เราก็กดที่เพิ่มส่วนที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมสองรูปนะคะ เราจะมาเริ่มในส่วนที่2นะคะ ก็คือข้อสอบปรนัยนั่นเองค่ะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เห็นคำอธิบายเราสามารถที่จะพิมพ์คำอธิบายลงไปได้นะคะ หรือคำชี้แจงต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้รู้เกี่ยวกับข้อคำถามของปรนัยหรือการปฏิบัติในข้อสอบชุดนี้นะคะ เมื่อเราเขียนอธิบายเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากดที่ปุ่มบวกนะคะ เพิ่มคำถามนั่นเอง เราจะมาเริ่มการสร้างคำถามข้อแรกนะคะ โดยที่เป็นข้อสอบปรนัยนั่นเอง ข้อสอบปรนัยก็คือการเลือกตอบนั่นเองค่ะ โดยที่เราสามารถเปิดไฟล์ใน Word หรือในสิ่งที่เราได้บันทึกการทำข้อสอบไว้แล้วนะคะ เราสามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็มาก๊อปแล้วก็วางได้เลยนะคะ เมื่อตั้งคำถามเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ Copy ใน Word นะคะ ข้อสอบเป็นช้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาวางใน Google Form ได้นะคะ โดยที่เราก็กด Copy Paste เมื่อทำการ Copy Paste แล้วค่ะ เราก็แค่จัดหน้าให้สวยงามนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการสร้างข้อสอบโดยใช้แบบข้อสอบปรนัยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสร้างข้อสอบแบบอัตนัยนะคะ โดยที่เราจะกดเพิ่มส่วนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เขียนหัวว่าข้อสอบอัตนัยนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มคำถามข้อแรกนะคะ ก็คือกดที่ปุ่มบวกเหมือนเดิมนะคะ เราก็ถามข้อแรกก็คือ การอ่านจับใจความนะคะ คืออะไรนะคะ แล้วเราก็มาเลือกวิธีการตอบนะคะ ให้เด็กตอบ เราจะไม่เลือกตัวเลือกหลายตัวเลือกแล้วนะคะ เราก็จะไปตอบที่คำตอบแบบสั้นนั่นเองนะคะ เพื่อให้เด็กสามารถที่จะพิมพ์ได้นั่นเองค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่คำว่าจำเป็นนะคะ ทุกข้อเลย เพื่อเป็นการที่ป้องกันให้เด็กนะคะ ตอบครบทุกข้อโดยที่ไม่มีเว้นว่างข้อใดข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะไปกดการตั้งค่านะคะ เราก็จะเห็นข้อแรกนะคะว่าเป็นทำเป็นแบบทดสอบนะคะ ถ้าเราใช้ก็เรากดเปิดเลยนะคะ ต่อไปนะคะคำถามที่ตอบผิดนะคะ เราจะให้ผู้ตอบเห็นคำถามที่ตอบผิดไหม ถ้าไม่ก็ปิดค่ะคำตอบที่ถูก ถ้าเราให้ผู้ตอบเห็นคำตอบที่ถูกก็เปิดหรือกดปิดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคะแนนเริ่มต้นนะคะของคำถามนะคะ ก็คือ 10 คะแนนหรือ 1 คะแนนแล้วแต่ผู้สร้างนะคะจะให้คะแนนในข้อสอบนั้นนะคะ ต่อไปกดที่นำงานนำเสนอนะคะ ก็คือเราจะให้นำเสนอแบบไหนนะคะ มีการปรับเปลี่ยนลำดับข้อความนะคะ ถ้าเราไม่ก็กดไม่ได้เลยค่ะ หรือเราไม่ต้องกดเปิดนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการสร้างข้อสอบนั่นเองค่ะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราอยากจะตกแต่งนะคะ ให้เรากดไปที่ปรับแต่งธีมนะคะ หรือรูปถาดสีนั่นเองค่ะ กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราก็จะไปเลือกส่วนหัวนะคะ ก็จะเป็นส่วนหัวของคำถามนั่นเอง มีรูปให้เราเลือกมากมายนะคะ เมื่อเราเลือกรูปได้แล้วนะคะ เราก็กดคลิกที่รูปนั้นหนึ่งครั้งนะคะ แล้วกดแทรกนะคะ มันก็จะขึ้นตึ้งหน้าตาภาพที่เราขึ้นในส่วนหัวของ Google นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกสีนะคะ ที่อยู่ตรงส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 นะคะ เป็นหัวนั่นเองค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกสีพื้นหลังที่เราชอบได้เลยนะคะ และนี่ก็คือการสร้างข้อสอบโดยใช้ Google Form นั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ